ดี
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีผู้
ห่วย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 
นี่วันนี้น้าแตจะพายายสมควรไปไหนคะ
เอาไปโพด
เอาไปโพด ยายยายยายสิให้ย่อมให้เขาเอาไปโพดแต่งตัวดีปานนี่บ่ยาย
จังว่านี่ล่ะ
รอติดตามดูว่าน้าแตจะพายายไปไหนวันนี้
โอ้โห
ยังไม่บอกยังไม่บอก
ยังไม่บอก
ยังไม่บอก
แต่ว่ายายคือหูจักแล้ว
ยายหูจักไม่หูจักกระสั่งแต่ยังไม่บอก FC
ยายทำไมรู้แล้วว่าเขาจะเอาไปโผด
คิดว่า คิดว่า
คิดว่าเขาสิเอาไปพาไปโผด
เออ
เห็นเจ้าของงามบ่ไหม
เนาะงามเนี่ยเนาะ สวยปานนี้เพื่อจะไปโพดเนาะ
เนาะ
มันบอกเกี่ยวกับสวยบ่สวยเด้อ
ไม่เกี่ยวเด้เกี่ยวเด้
บ่
เกี่ยวอยู่
เกี่ยวเด้ว่างามนี่เขาบอกไปโผดเด้
อ๋อ
เออ
คือลิงกี้ไปแล้วค่อยไปโพด
ได้เหรอ
เออคือลิงเกียวแล้วนี่แล้วเขาสิเอาไปโผด
เออ ตะกี้
สปันจะเอาถังแก๊สอยู่ไหนนะอยู่บ้านเขาบอก
เออ อยู่หน้าบ้านยายนี่แหละ
ยายไหน
ยายอยู่นี่แหละ
เนี่ยติดถนนนี่แหละ เดี๋ยวเขาจะออกมาไว้ให้ นี่ คนงามๆเขาไม่เอาไปพูด นี่นะคะนางสาวปานก็ฝากแก๊สไปเติมค่ะ นี่
ทำงานไหน
นาแต่ก็บริการนะคะ โอ้ถังแก๊สเขาคือสมัยใหม่กว่าถังแก๊สเฮาแท้
ตั้งแกเอามาล้างจาน
ถังแก๊สเข้าใหม่เว้ย โอ้ยถ้าสื่อแต่โดนละแม่ มันกะเก่าเป็น
เมื่อตามปกติตอนนั้นแม่ก็ล้างในตลอดเสร็จเลย บ่ได้ล้างเลย
ล่างหยัง อันแต่ขนาดเตาแก๊สยังห่วยลงเอาเตาแก๊สกูก็ อ๋อเห็นมาตรงนี้เห็นสามภาพเลยในทางหน้าแตนะคะ
ว่า เออ ตามปกติเนี่ยแม่ ล้างซะก่อน
ที่ใส่แมสไว้แบบนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าอะไรมากมายหรอกน้าตายเมารถน้าแตนะคะ กินรถของน้าแตมัน น้าตายไม่ชอบ
อืม
เมาเหมือนที่ยายไม่ชอบกินรถของน้าเสริมเนาะ
เออ
มันจะกินรถแต่ละคันมันจะต่างกันนะ มันจะเมา
ใส่ยาหอมไหมก่อน
เออใช่ใช่ใช่ยาย ใช่ เอามาเนี่ยยาหมอง
เอามาเนี่ยยำ
จะทาใส่แมส
ก็
อ๋อ
ตรงนี้
วันนี้จะพา
ไปถ้าไปกับย่าอาชีย่าอาชีจะเป็นคนมียาหม่อง
อืม
คุณนายไปเที่ยวนะครับผมวันนี้
จะเอาทาไว้ตรงนี้
เออ
ป๊าดไป งอกไปเลยมางาม
เห็นบอ
Sunday
นี่บ้านพี่นัทก๋วยเตี๋ยวเป็ด ผ่านไปแล้ว นี่นะคะ
ก็เมื่อเช้าไปทำธุระเสร็จนะครับ ก็ไปปรึกษา อะไรเล็กๆน้อยๆกับ พี่เหน่งวีเดย์นะครับผม ก็ เดี๋ยว ตอนนี้กำลังจะไปเติมแก๊สนะครับ
อ้าวคือว่าสิบ่บอก
เอาก็ไปปรึกษาได้ไง
อ๋อ
ไปปรึกษา
ไม่ไม่
แต่ว่าไม่ได้บอกว่าไปบอกว่าไม่ได้บอกว่าไปปรึกษาเรื่องอะไร
ไม่ ที่ถามนี่คืออ้าวทำไมไม่บอกว่าทำไมบอกว่าจะไปไหนล่ะ
ก็บอกว่า
<laughs>
ไปหาเมเดย์ไง
ไม่เนี่ยที่เรากำลังจะเดินทางเนี่ย
แล้วก็จะพาแม่ ไปเที่ยว
อ๋อพาแม่ไปเที่ยว
เนาะ
โอ้วันนี้
ถามมันคือแปลน <laughs> นึกว่า
<laughs>
รถลุ่งนี้คือแปลน
นี่นะคะ ยายสมควรรู้สึกยังไงลูกชายพาไปเที่ยว
โอ้รู้สึกดีใจ
นี่พาไปเที่ยวนะครับ เที่ยว
ได้ไปเที่ยว
อ๋อ
ไปเที่ยวเสมอไปเลยนะทำไปเที่ยวอีกแบบนึง
อ๋อ
<laughs>
นี่นะคะยายสมควรก็วันนี้ได้ออกจากบ้าน
เออดีใจมากเลย
โอ้ พวกเฝ้าอันเขาเห็นหน้าต่างบ่ใหญ่
เขาฟองเอาอันมื้อนี้นะสร้างบ่มาหลายมาสองคนหนึ่ง
โอ้วันนี้ช่างมาสองคน
เออ
น่าจะมาเข้าประตูก่อนฉาบหรืออะไรนี่แหละ
เขาก็ถามช่างวีอยู่ ช่างวีเมื่อวานนี้รอคอยหน้าต่างทั้งวันใช่ไหมเออแล้ววะ
จ้องปองใหม่บักใหญ่ ถ้าเอามาโอ๋ยเรา <laughs> คิดว่าสิเม็ด80แล้วอ่ะ
<laughs> ไม่ได้กว้างเหมือนหน้าต่างบ้านน้าต่ายเด้อ
แต่ถ้ามันจะ คือใส่ ประตูใหญ่เกินไปก็มันก็ไม่ดีเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นประตูครัวนะมันต่ำ
ใช่แต่ว่า ถ้าไม่ใส่ก็ไม่ดีนะมันจะทึบแล้วก็อับ
พอใส่มันก็มืด
เออ
มันก็ต้องได้ใส่แต่ว่ากะว่าจะไม่เอาใหญ่เท่าไหร่
แต่น้าต่ายลืมแนะนำไปนะ ถ้าจะให้ดีอยากจะให้ใส่กระจกแก้วอ่ะสี่เหลี่ยมเล็กๆอ่ะมันจะได้สว่าง
เออมันสว่างอยู่แล้วเพราะว่ามัน ไม่ได้ทึบหมดเลยข้างหลังข้างหลัง
อ๋อ
คือข้างหลังมันเป็นตะข่าย
ข้างหลังโล่ง
เออโล่งเลยจะใส่ตะข่าย
อ๋อแล้วก็ อยากจะแนะนำให้ทาเป็นสีขาวจะได้สว่างสีฟ้ามันจะสว่าง
ก็
แล้วก็มันกันเชื้อราได้ด้วยนะแม่
อันนี้ก็ไม่รู้เนาะ
ต้องถามเขาดิ
แต่ ถ้า พื้นกระเบื้องจะใส่สีอะไรเนาะสีขาว
หนูว่าใส่สีขาวดีนะแม่
เออ
พื้นก็ จะเป็นสีขาวนะ
ถ้าเป็นสีขาวสีฟ้านี่จะดี
สีขาว
เออ
มันสว่างนะ
เพราะว่า เราจะได้
มันสว่าง
ทำความสะอาดบ่อยๆนะครับผม
เออ
ใช่เพราะว่าถ้าเป็นสีทึบนี่เราไม่รู้
ถาม บางคนบอกว่าสีขาวสกปรกง่ายแต่สำหรับน้าแตนะน้าแตบอกเลยว่า มันสกปรกง่ายเราก็ต้องทำความสะอาดทุกวันมันก็เลยมันเป็นการบีบบังคับให้เราต้องถูต้องเช็ดไง
ใช่ ไม่ ใช่ใช่ใช่แต่ว่า ถ้าเป็นสีทึบนี่เราจะคิดว่าโอ้มันทึบเหมือนกันกับกระเบื้องมันจะกลายเป็นสกปรกไปเลยนะ
ว่า ใช่ แม่
นี่น้าต่ายก็ไม่ชอบเหมือนกันนะสีทึบ
แต่ก็สีสว่างสว่าง
นี่เอาสีสว่าง เดี๋ยวจะต้อง
ซื้อกระเบื้องนี่น่าจะเป็นพรุ่งนี้มะรืนนี้
ใช่ เพราะว่าใกล้ดูแล้ว น่าจะฉาบเสร็จก่อน ฉาบฝาเนาะเขาเรียกว่าฉาบไหม ทำฝาเสร็จก่อนเรียบร้อยแล้ว
ก็
อ๋อ
ค่อยเดี๋ยวก็ไปดูกระเบื้อง
ฉาบ ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เข้ากระจกเข้าประตูหน้าต่าง
ฉาบวันนี้เขาก็เริ่มฉาบแล้ว
อ๋อ วันนี้ก็คือเริ่มฉาบ
ใช่
ฉาบเสร็จแล้วก็คือกระเบื้อง
ใช่
ก็ช่างวีก็ตัวนี้งานลดมือนะครับผม
ใช่
วันนี้ก็จะเอาไอ้ นางลานไปรับงานไซนอนเพราะว่า
อื ม
ทีมงานเขาก็จะมีทีมงานช่างเชื่อมเหล็กออกเหล็กทำโครงนะครับ แล้วก็ช่างปูนเขาก็จะมีทหารในช่างปูนนะครับมาทำปูน
อืม เออ
อ๋อ ช่างเหล็กหมดหน้าที่แล้ว
หมดหน้าที่แล้วนะครับ ก็จะคือ แต่ก่อนน่ะ ตอนทำนาน้าแตน่ะทำเถียงนาน้าแตน่ะเขาบอกว่า จะมาทำที่บ้านก่อนไหม เพราะว่าเขามีช่างอยู่2ทีมนะครับ ทีมปูนกับทีมเหล็ก ทีนั้นแต่ก็เลยว่าเอาทีละอัน เพราะว่าน้าแต่ก็กลัวรายได้รายจ่ายมันบานปลายไง
ทุนเรามันไม่เยอะเนาะ
เงินเขามีหน่อย
นี่ไงแม่บ้านสายบุญ
โอ้นี่บอก
อ่าใช่ที่คุยกันมานะ
โอ้
ที่บอกว่าเหล็กถูกอะ
อืม
แต่คุยกันแล้วนะ
ก็
ก็ถูกจริงๆนะ
คือ เราต้องไปเห็นแหล่งก่อนแล้วก็เราดูว่า
แล้วก็ได้ที่ดีแต่ว่า
อันที่จริงอ่ะ
ใช่
อันที่จริง
ที่ก็สวยมากด้วย เพราะว่าโล่งด้วย
อืมเออ
มันโล่งมันนั่นอยู่ คนเราเขามีน้ำดวงเนี่ยเป็นน้ำดวงวาสนาคนเนี่ยอยากได้เป็นกับอะไรเดียแต่ตอนนี้
แม่น
ใช่
มันก็ถ้าว่าไปแล้วมันก็เป็นเพราะดวงวาสนาของคนอยู่เด้อ
เออ
บางคนผู้ให้ประเดี๋ยวเมียงามบัดเนี่ย
คือ
บางคนผู้ดีๆประเด็น เมียขี้ร้ายบัดนี้มันกับวาสนาคนเฮาบ่คือกันเนาะ
รวย ค่ะ
อาจสิได้บินมากคือนกเจ้านั่นแหละเขาว่า
เดี๋ยวยังไง คลิปนี้ของน้าต่ายกกอกนะคะ ก็ขอฝากทีม TP Skin นะคะ
ไปแล้ว
ฮะ
ไปแล้ว
ฝากให้ซื้อ TP Skin นะคะ กับน้าต่ายกกอกด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ 0951697303 นะคะ
ก็
ขอบคุณมาก ๆ ค่ะสำหรับคลิปนี้น้าต่ายก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
แต่เขาขับรถกันนะฝนตกแล้วนะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ฝน ตกแล้วนี่
บ๊ายบาย
ฝนจะตก